오빤 강남스타일. 강남스타일. 낮에는 따사로운
สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยครับ กับประเด็นข่าวร้อน กับผมนายอนุสรณ์สุวรรณประดิษฐ์เราได้พบแร่ธาตุชนิดใหม่ ชื่อว่าแร่ธาตุวูแมนสัญลักษณ์ของนิวเคลียสคือ WO ผู้ค้นพบ MAN แมนนั่นเองครับ มวลอะตอมมาตรฐาน
50
5 กิโลกรัม แต่อาจเปลี่ยนแปลงได้จาก 40 ถึง 80 กิโลกรัมครับ ลักษณะทั่วไปคล้ายกันหมดหากอยู่ในเขตเมือง
เฮ้ยนี่มีครีมใหม่
ไหนดูไหนอ่ะมีครีม
เลิศมาก มันมีครีมใหม่ด้วยอ่ะแบบ
จวน
ถามว่ากดไลค์ใคร
เย็นๆสิ
ถามว่ากดไลค์ใครไม่ใช่ ถามให้ตอบ เองไปกินกัน
ไม่ไปหรอกอู้ ร้อนก็ร้อน
ไป
ไม่ไปหรอก
อ๋อใช่สิ เดี๋ยวนี้ไม่เป็นแบบนี้ใช่ปะ
ผล
เฮ้ยผลเหรอ ฟังน่ารักมากเลยอะ เราไม่ได้เป็นไรไง
เป็นไรฮะคือเป็นไร เป็นไรเนี่ย อะ
โน่นแน่นกเขาคูจุก จุกกรูนกมันเฝ้าคูหาชูมัน
น่ารักอ่ะ อุ๊ยผู้ชายคนนี้น่ารักมากเลยเดี๋ยวคืนเนี้ยฉันไปเที่ยวฉันก็ต้องเจอ ฉันจะต้องเอามาเป็นแฟนฉันให้ได้
เฮ้ยเมื่อวานเนี้ยฉันเห็นรุ่นพี่มาขอเบอร์แกอะ
ใครอ่ะ
ชื่อรูทนะหล่อด้วยอะดูรูป
อุ้ยน่ารักนี่โรงเรียนอยู่ที่ไหนอ่ะ
แกคงเคยเห็นแหละแต่ก็คงไม่รู้หรอกเอออยู่บนหลังชี้ให้ดูใหม่
เออ
จริง
ว้าว น่ารักอ่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่ตัวเองนี่เขาก็อยากได้อ่ะเนี่ยตัวเองนะคะทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่ล่ะ
ทั้งหมด500จ้ะ ขอบคุณค่ะ
ไป
จริงหรือเปล่า
ไม่กินเลยอยากกินสลัดผักอ่ะ เดี๋ยวอ้วนอ่ะ
นี่ ดูไหมแกตอนเนี้ยกระแสกังนัมสไตล์มาแรงมากเลยตอนเนี้ย
แบบท่าเต้นแบบเท่มากเลยอะแบบ
เลิศที่สุดอุ้ยชอบอะ
오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. Sexy lady. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. Sexy lady. 옵, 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 옵. 성숙해 보이지만 놀 땐 노는 여자. 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자. 가렸지만 웬만한 노출보다 야한 여자. 그런 감각적인 여자. 나는 선어해. 점잖아 보이지만 놀 땐 노는 선어해. 때가 되면 완전.